สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ เราเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ละดวงรายสัปดาห์เข้าสู่เดือนเมษายนต้นเดือนนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ หก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เรามาดูกันว่าดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames เนี้ยคลิปนี้เป็นของชาววันศุกร์และชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับพิมพ์มาทุกอย่างจะขึ้นตามลิงก์เลยนะครับเรามาดูกันว่าชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างในสัปดาห์นี้ จะมีโชคลาภจะเฮงจะปังเหมือนชาววันจันทร์ไหมเรามาดูกัน วันที่หนึ่งเมษายนด้วยโอเค ดูสิเป็นไงบ้าง ชาววันศุกร์ชาววันศุกร์สัปดาห์นี้โอ้โหมีเรื่องคิดหลายอย่างเลย คิดหลายอย่างหลายสิ่งไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนสากกระเบือยันเรือรบหัวร้อนเหลือเกินสัปดาห์นี้ใจเย็นๆนะอากาศมันร้อนคุณอย่าหัวร้อนเด็ดขาดให้ใจเย็นๆถ้าหัวร้อนแล้วเดี๋ยวคุณจะปวดหัวหนักมากเพราะว่าอะไรคุณแบบจะล้มป่วยก็เกิดขึ้นได้นะไพ่บอกว่าให้ระวังมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอหรือเกี่ยวกับเรื่องกระดูกเรื่องเรื่องหลังนะหรือบางครั้งอยากอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยชาววันศุกร์บางท่านให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือปวดหลังหรืออะไรบางอย่างในสัปดาห์นี้เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องแต่ก็ต้องทำต่อเรื่องบางเรื่องที่ไม่อยากทำนะในสัปดาห์นี้สำหรับชาววันศุกร์ก็ต้องทำต่อมีโครงการที่ทำอะไรบางอย่างการเดินทางหรือทำอะไรตั้งแต่สองคนขึ้นไปเกิดขึ้นได้ช่วงนี้คิดหนักเรื่องการเงินมากการหาเงินการหายอดหรือหาเงินอะไรบางอย่างแต่คุณไม่ต้องกังวลชาววันศุกร์ยังไงคุณก็หาได้อ่า ชาววันศุกร์ถึงปวดหัวหน่อยแต่คุณก็หาก็หาได้นะ เรามาดูว่าชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างตั้งจิต โอ้ชาววันเสาร์ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเลยชาววันเสาร์มีเรื่องลังเลใจว่าจะเลือกซ้ายเลือกขวาจะไปไหนดีจะเดินทางไปไหนอาจจะพาลูกไปเที่ยวไหมหรือจะอะไรยังไงกำลังคิดอยู่ลังเลใจอะไรบางอย่างแต่ไพ่มันบอกว่ายังไงคุณก็ต้องเลือกเพราะว่ามีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นแน่ๆในสัปดาห์นี้ไพ่แห่งการเดินทางการเดินทางการเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้แต่ช่วงนี้มีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจและมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรู้จักเก่าคนที่ห่างหายกันไปอาจจะได้มาคุยกันและรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องราวกับคำว่าลูกนะครับเด็กน้อยขึ้นมาและมีไพ่ผู้ชายคนนี้อาจจะหมายถึงคนรักคนรู้จักเพื่อนร่วมงานเป็นผู้ชายจิตใจดีนะชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่บางครั้งแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้เลยคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องบางคนก็เป็นเจ้าชู้กุ้มกิ่มหรือไม่ก็พ่อเป็นพ่อม่ายก็ได้หรือรวมทั้งลักษณะเป็นผู้ชายแถบเอเชียก็เกิดขึ้นได้อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของชาววันเสาร์แต่ในสิ่งที่คุณกำลังคิดหรือลังเลใจคิดจะทำอะไรก็ตามหรือโครงการใหม่สิ่งที่คุณจะต้องเลือกการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ ไม่ต้องกังวลใจการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จสำหรับบางบางท่านนะการตั้งครรภ์ก็เกิดก็เกิดขึ้นได้นะครับผมและไพ่ใบนี้นะการช่วงชิงแข่งขันเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่สอบแข่งขันชิงทุนหรืออะไรก็ตามหรือทำโปรเจกต์หรือการเดินทาง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะไม่ค่อยพลาดอุปสรรคจะแก้ไขได้ด้วยตัวมันเองขอแสดงความยินดีสำหรับชาววันเสาร์ด้วยครับ